ตึงแกอธิษฐานว่าถ้าแกตามใจถ้าแกตายตกให้เป็นยุงให้เป็นปลิงที่ว่ากินเลือดคนได้ยันเออให้เป็นแบบนั้นเลย จะไม่โกนเนาะตัวตัวจะบอกว่าสาวๆปนนี้แหละไม่ออกไม่ต้องต้องลมวัวลมควายตัวได้ทำหน้า ถ้าไม่ลมวัวลมควายคือทำไม่ได้เลยลุงไม่ได้ลุงไม่ได้เลยลูกลุงไม่ได้วัวควายเนี่ยคือให้เขากินเลยพอเขากินเอมแล้วก็ได้ลงหน้าได้ทำหน้า
ให้ให้สุนทรากิน
ฮะ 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 ให้ปลิงกินให้ปลิงคิดว่าเขาว่าโอ้คิดว่าดำตำเหมือกไม่เห็นหัวเห็นควายเลยเขาเชื่อว่าปลิงนี่คือยา
สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้หมอแคมอยู่ที่บ้านสุนทราหรือว่าวัดสุนทราวาสอยู่ตำบลปันแตอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงสถานที่บริเวณนี้เป็นเทมาของเชื่อว่าสุนทรานานี่รูปปั้นนางยักษ์สุนทรานะครับรูปปั้นนางยักษ์นี้นะชาวบ้านเชื่อว่าถ้าว่าเราไปทำหน้าทำทำหน้าลงในน้ำเนี่ยจะมีปลิงมีนะมีถากมีปลิงเนี่ยนะเชื่อว่าเป็นเอ็นก้องสุนทรานะหลังจากปลารดนาฆ่านางสุนทราสุนทราเขาตั้งจิตอธิษฐานว่าอวัยวะของนางเนี่ยให้เป็นพิษเป็นภัยต่อมนุษย์นะนั่นคือคำสาปแฉงหรือว่าคำอธิษฐานของยักษ์สุนทรานะครับคนทำหน้าหรือว่ากลัวปลิงนี้จะบนบานสุนทรานี่นะครับ
เสร็จแล้วก็เล่าว่าเออไปรุ่นจ้าบ้านเราไม่ต้องกลัวปลิงนะแต่ต้องให้ไปออกชื่อนางรุ่นจ้าเพราะชาวบ้านก็ทำพิธีกรรมก็เขาการทำนานก็จะบุญนางรุ่นจ้าบอกว่าอย่าให้ปลิงกบเจ้าหน้าตรงนี้พอเสร็จรับแล้วถ้าไม่มีอะไรก็ก็คอยร่วนกันอาเบียร์หรือควายก็บอกว่าก็บุญให้กินควายต่างเป็นอย่าให้ปลิงงั้นคือถ้าปลิงงั้นก็เรียกว่ามันเป็น
คุณ มาก
จิตวิญญาณของนางรุ่นจ้ามันจะจำแนกถาดให้ไป จะดูดจะคอจะ กินเลือดหลอถึงเวลาหลอมันไม่ติกินอะไรซึ่งนี่ทุกวันนี้พอก็ทำตัวนี้ออกไปก็รู้สึกว่าก็น้ำแดงอะไรไปตั้งให้กินคือน้ำแดงคือก็ให้กินแต่เลือด
ปลารถเวรีปลารถนั้นเป็นลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงของยักษ์นะนางยักษ์กิดก้าลูกเลี้ยงกิดก้าลูกเลี้ยงชายลูกเรายาแต่เมืองเขาเมืองยักษ์นะไอ้เมืองบัวเอาเนาโอ้ถึงกันแล้วก็อ่าปลารถไปแล้วก็ไปแต่ฤาษีไปแต่ฤาษีก็ฤาษีก็เห็นท่านในโกมาว่านั่นคือท่านไหนเลยเรามาเลยที่ฤาษีว่าพอมาถึงก็ตีท่านว่าโอ้วันนี้เขาชายไปตายลูกก็ต้องการฆ่านี่การฤาษีนั้นเปลี่ยนท่านไหม
อ๋อเตมาก้องเตก็ว่าอยู่ที่แผงร้านนั่นนะ
มันเปลี่ยนท่านให้ไปไปถึงนู้นก็ให้แต่งงานได้เลยความจริงท่านนี้แม่นางยักษ์แต่ว่า แต่แต่เขียนเป็นว่าไปถึงวันเก้าวันถึงคืนใกล้ๆคืนก็ได้
เอออุบายข้านี่นะ
ฆ่าฆ่าลูกเด็กหนุ่มตรงนี้
หนังยักษ์นี่ต้นรานี่
กับนั่น
ต้นรานี่ข้าปลารส
ถึง ก้าวรถนะพอลูกเลี้ยงนะถึงไม่รู้ทำปืนแล้วก็แต่ว่าลูกเลี้ยงไปถึงก็ไปเอาเต็นนางแม่เลี้ยงชายไปเอาเครื่องยา กลับไปถึงไปพบฤาษีฤาษีนี่แต่งท่าหน้าแต่งท่าหน้าไปถึงไอ้ไอ้เบรีรับเข้าไปแต่งงานได้เลย ไอ้กลองเมืองเลย เสร็จ ถึงได้แล้วครับ อีเอาเครื่องยาก็ไม่รู้ทำมาปื้อก็เบรีไม่เก็บไว้เพราะเครื่องยาเขาถ้าเก็บถึงก็มองหัวนะโอ้โห ถ้าเก็บถึงก็เป็นไปกับเมืองก็ เป็นอันตรายกับเมืองก็เราก็ไม่รู้คิดว่าเรือทำทำยศขี่มาทำยศทำตีว้าวว้าวว้าวถึงไปตีกิ่งไม้แนก ได้มา พอได้มาได้แล้วก็ กายก็มอมให้เมียเมา ให้เมียเรียนเมามอมจอกไม่เมาร่องจอกไม่เมาตามจอกเมาเมาตาเมาตาเมา เมาแต่ตามเมรีว่านั่นน้อยเลย เมรีบอกว่า โอ้ปุ้งโอ้ยาปุ้ง วางยาปุ้งเลยให้เป็นกล้วยถึงให้เป็นเลให้เป็นน้ำให้เป็นปลาถึงกับนู้นโอ้ยเราไอ้นู้นก็มันกำปด กำปดของแม่ไม่ใช่แม่ที่นางยักษ์กำปดพอที่แล้วก็ พอว่า เมรีบอกไม่แต่ก็มองจะมองมองเมรีก็รับ รับถึงกับปลาเราก็ช่วยแล้วก็นี่เลย
ปลารถกับเมรี่นี่เป็นไรกันนะ
มันปลาเราก็เมรีมันมันเป็นพวกเมียแล้วแต่งงานเลยเออแต่งงานเลยแต่งงานเลยแล้วตอนนั้น
พวกเมียนะ อ๋อแต่งงานกัน แต่ว่าเมรี่นั้นเป็นยักษ์
เมรีนี่มันเป็นมนุษย์นี่แต่ว่ายักษ์นี่รักเลี้ยง
ตึงตึงปลารถพอได้ยาเลยนี่จากเมียแล้ว
นี่เลย นี่นี่ถึงกันแล้วก็บูยักษ์ก็ตามบู
หมอมเหล้า
หมอมเล่าหมอยาวว่าเมียหมอนักก็ เมียเมียหมอนักก็ตามไอ้ไอ้นั่นไอ้เรื่องนี้โอ้ยาอะไรก็เมียบอกหมดนะ บอกหมดกันพอเมียพอ
คือคือได้ความลับหมดตำรายาไรได้
ได้ความได้หมด มันได้หมดตั้งหน่วยตาแม่นางที่จ้องกันหน่วยตาแม่ที่จ้องแม่นางยักษ์นี่นะกวักกวักตาของกวักตาแม่ของเราเราไปจากเมืองนู้นถึงก็เอาตาแท้แม่ได้เจ็ดเดียวไม่ ถึงก็ของยาขึ้นไปให้เข้าในในราชวังขึ้นไปให้เลยถึงก็รบมาบ้านก็รบมาเมืองก็นางยักษ์เห็นว่าเราจะไม่ตายดีก็โกรธได้เดียวโกรธก็รบกัน รบกันทำไปทำมาก็รบกันถึงก็ตลอดฆ่าตาย ฆ่าตายเลยถึงเราตามเราเต้นผอนไว้ทำปลื้อรบนางยักษ์นี่อีโป้ไว้ทำปลื้อถึงเราเต้นไว้ลาออกจากเมือง ป่าตุ่ม นั่นก็หลากเจ็ดวันเจ็ดคืน หลากไม่ไหวเลยมาตุ่ม จ้ารุนตราจนกระทั่งทุกวันนี้
อ๋อ มาตุ่มเตสะสุนทรานี่
ครับมันมันบอกในในประวัติบอกมาตุ่มวัดใจนา อันนี้วัดใจนาแต่เด็กแต่เด็กก็เรียกว่าวัดใจนาว่าวัดพุทธนทราถึงบอกมาทุกวันวัดนทราแต่บอกถึงทางอากาศวัดนทราวัดหลักโดยเหมือนหลักปลาแล้วพวกก็ต้องฆ่าต้องเต้นออกจากประตูราชวังไม่จูไม่ไก่จูหลักออกทั่วยักษ์อันนี้ถึงนั้นมาตุ่มวัดใจนาคำวัดใจนาการที่นี้นะวัดใจนา
ก่อนจะถึงวัดสุนทรานะจะมีสระโบราณชาวบ้านลาวาสระนี้ มีมาแต่ในอดีตแล้วนะครับชาวบ้านได้สร้างรูปปั้นของนางยักษ์ชื่อว่าสุนทราชื่อบ้านนำเมืองบ้านสุนทราแห่งนี้นะครับนางยักษ์นี้มีชาวบ้านมาเซ่นไหว้นะครับก่อนเทพระรถเมรีนาได้ฆ่านางยักษ์เนี่ยนะครับนางยักษ์ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าให้อวัยวะส่วนต่างๆของนางเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยต่อ มนุษย์นะครับนะแล้วมีเรื่องราวว่า สิ่งที่เป็นภัยกับมนุษย์โดยเฉพาะปลิงเป็นเส้นเอ็นของนางสุนทรานะชาวบ้านเชื่อว่าปนันนะชาวบ้านทำนานะลงไปทำนาสมัยก่อนมีควายนะผ้ารายควายหรือว่าปลิงตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับชาวบ้านจะกลัวมากนะเขาจะเซ่นไหว้นะแก้บนนะวัวควายเป็นตัวตัวนะครับนะนั่นคือการเซ่นไหว้นางสุนทรานะนางยักษ์นะในตำนานนิทานเรื่องปลารถเมรี่
น้ำแดง นมโคปลาตูผลไม้อะไรประมาณนี้
เธอก็บนดันได้มั้งอ่ะ
ดันที่ว่าตามใจลูกเลยเมื่อลูกนี่อีไปชอบอีไปก้าวนายอีไปทำอะไร ลูกก็มาบุญยาก็บุญตับยาวไรปะเนี่ยคือบุญตับยาวบุญก้องแต่เราก็ต้องตั้งก้องได้รับผลจริงๆเนียนเข้ามาตามใจที่ไหนนะนี่นะที่คนที่อะไรก็เคยมาบุญแล้วก็มาบุญกันเพ่พวกครูครูก็ยังมาบุญ
บนได้
บุญได้เพ่ ได้ได้ดังสมหวังได้ดังใจเลยเมื่อนักเรียนนี่เมื่อนักเรียนนี่ที่มาบุญนะว่าเออก็มาบุญอย่าเออว่าให้ได้ชอบกาวันชอบกาปยาบาลชอบกาวันนี้คือได้นะได้จริงๆนะได้ได้ลูกจับตื้อหมากเนี่ยเมื่อว่าเวลาลูกหลานมาบอกว่าใต้กาบานลูกต้องปีนรถโกนนะต้องปีนรถไม่ใช่ว่าขับมาถึงกาบานต้องปีนอีโอกไปกาต้องปีนว่านี่ลูกหลานกลับแล้วเนาะต้องปีนให้อยากปกป้องคุ้มครองจานเนี่ยดีมากบุญรับบ้านบุญบ้านนี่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 เขาก็บุญแล้วลูกก็ได้พยาบาลครูแล้วนี่เขาก็บุญแล้วได้ครูลูกก็ได้ครู สอนอยู่เออเรียนอยู่ที่สุราษฎร์เนี่ยเขาก็มาตามใจบุญอะไรส่วนมากนะเขาจะมาบุญเรื่องการงานมากนะ เรื่องการงานอะไรมากแกศักดิ์สิทธิ์จริงแกศักดิ์สิทธิ์แกศักดิ์สิทธิ์มากแกดีมากนะ
ขอบคุณมาก
แกช่วยเหลือลูกหลาน